สวัสดีกับเช้าวันพุธนะครับวันนี้กับรถ Vellfire นะครับที่เข้ามาทำการแก้หลังคาซันรูฟน้ำรั่วที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับท่านลูกค้าท่านไหนที่มีรถแล้วมีหลังคาซันรูฟน้ำรั่วนะกระจกน้ำรั่วนะครับน้ำเข้ารถนะครับก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้หัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับก็กำลังทำการรื้อ หลังคาลงมานะครับเพื่อทำการ
Wow!
ไป test น้ำนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่ test น้ำกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้มาทำการ
Oh my god.
test น้ำนะครับเดี๋ยวเราจะเอา น้ำนะครับราดที่หลังคาซันรูฟนะครับแล้วก็ดูว่ามันจะรั่วตรงไหนนะครับ นี่นะครับ การ test น้ำแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะทำการรื้อนะครับเราจะทำการ test น้ำอย่างนี้นะครับไว้ให้กับท่านลูกค้าได้ดูนะครับว่าเราทำการ test จริงนะครับว่ามันรั่วตรงไหนนะครับ นี่นะครับ รั่วแบบฉ่ำๆเลยนะครับบีบได้ยัง นี่นะครับรั่วแบบฉ่ำๆเลยนะครับนี่นะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับตอนนี้ ร้อยนะครับเดี๋ยวเรา ไป รื้อหลังคากันนะครับ
Oh my god.
รั่วอย่างหนักเลยนะครับต้องเอามาลองทั้งสองฝั่งนะครับนี่นะ ครับเดี๋ยวเราไปดูการรื้อหลังคาซันรูฟกันนะครับ
Oh my gosh!
เรามา test น้ำกันนะครับหลังจากที่เอาหลังคาซันรูฟลงมาทำการแก้ไขนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตรงที่ ข้างหน้านี้ที่รั่วจะรั่วอีกไหมนะครับ นะครับเสียงน้ำไหลลื่นเลยนะครับเพราะว่าโล่งหมดแล้วนะครับที่ดินที่เราเอาออกนะครับจาก2จุดนี้นะครับก็ไม่มีแล้วนะครับนี่คือการ test น้ำนะครับการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางเอกมัยรามอินทราท่านลูกค้าท่านนี้นะครับคิดว่ากระจกหน้ารั่วก็ไปซีกระจกก็ไม่หายนะครับ สุดท้ายโดนช่างนะครับจับเปลี่ยนกระจกนะครับ ก็ไม่หายนะครับเสียเงิน2ต่อนะครับจนมาเจอร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรามาที่เราครบจบนะครับเรามีช่างที่ชำนาญงานนะครับช่างเฟรมช่างโอมนะครับก็ช่วยแก้ไขให้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบแล้วส่งรถให้กับท่านลูกค้านะครับ
อย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่แล้วจะสร้างสรรค์ผลงานคลิปออกมาใหม่ดีๆให้เป็นความรู้กับท่านลูกค้านะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ